ชาลิฟครับ
ครับนว่าน
พี่ว่านอยากได้ของขวัญไปฝากพี่สาวคนเก่ง แต่ว่าเขาสายมู
พี่สาวคนเก่งสายมู
ใช่ใช่ใช่ชาลิฟช่วยเลือกของขวัญให้พี่ว่านทีครับ
โอเคเลยครับผมถ้าเป็นสาวใหญ่นะครับผู้ใจดีนะครับทรงอิทธิพลนะครับผม
อือฮึ อือฮึ อ๋อ
ใส่แล้วก็ต้องดูมีอำนาจนะครับบารมีแล้วก็เป็นของขวัญที่พี่ว่านเอาไปให้เขาเขาจะจดจำพี่ว่านไปตลอดเลยอะครับผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับผมเป็นจี้ครับจากแชกงมิวนะครับผม
ครับ ใช่ ใช่ อ่า
ตัวนี้นะครับผมแบบยิ่งใหญ่สมพระเกียรติแน่นอนหมุน2ชั้นด้วยนะครับปกติกังหันหมุนชั้นเดียวแต่นี่เป็นกังหันหมุน2ชั้นนะดีไซน์ใหม่ครับผม
พี่ว่านชอบเจอคำว่าแชร์กงมิวแล้วก็จะเป็นกังหันเนี่ยมันมี meaning อะไรบ้างครับ
กังหันนี้ครับผมจะพัดเอาโชคดีครับผมเข้าไปหาเขาครับเมื่อนว่านซื้ออันนี้ไปให้เขาเขาใส่เขาก็จะนึกถึงครับว่าพี่ว่านเป็นโชคดีของเขานั่นเอง
เป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ชิ้นนี้นะครับผมราคาเต็มอยู่ที่ 134,509 บาทครับผม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วราคาสำหรับช่องWarnCha พารวยล่ะครับ
ถ้าWarnCha พารวยราคานี้ต้องเป็นที่1เท่านั้นครับงั้นเอาไปเลยครับ 111,111 บาทครับผม
โอ้โหรับรองสร้างความประทับใจใครอยากจะประสบความสำเร็จหลักหลายๆล้านลองลงทุนหลักแสนด้วยครับสร้างความประทับใจรับรองยอดหลายๆล้านเนี่ยแป๊บเดียวแน่นอนครับ
ง่ายๆครับ